จริงๆ Honda น่ะเป็นยี่ห้อที่พี่ชอบอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เพราะคันก่อนก็เป็น Honda ก็ให้แฟนมันใช้อยู่
ครับ
เป็นยี่ห้อที่ออกแบบสวยมาดูวันนี้ก็ถูกใจนะครับ เรื่อง สมรรถนะนะครับก็โอเค
ครับผมสมรรถนะ
ตอนแรกอะกะกะจะมาดูเฉยๆเนาะเพราะว่าเคยดูแบบมามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
กะว่าจะมาแบบถามดูว่าเอออย่างเงี้ยแต่แต่พอมาเจอต้นเนาะ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเราถามแค่คำถามเดียวไงต้นก็ขยายความแบบเราชัดเจนเงี้ยค่ะรู้สึกประทับใจมากก็เลยแบบ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับผม
อ่ะ ตกตกลงกับพี่โกว่าโอเคเราจะเลือกต้นนี่แหละ
ครับผม
จริงๆอยากดูสีอะไรนะกากีแซน
ครับผม
พอพอมาเจอกากีแซนแล้วก็เลยมีสีแดงด้วยก็เลยเปลี่ยนใจสีแดง <laughs> ประมาณนี้นะครับ
ในส่วนของโปรโมชั่นของแถมชุดตกแต่งที่น้องต้นมอบให้นี่คือแบบจัดเต็มไหมครับ
อ่าเต็มมากเลยทันใจเรามาก
ให้ครบไหม
ใจครับถูกใจมาก
เอ่อ
ต้นบริการดีมาก
ขอบพระคุณมากครับต้นก็ขออวยพรนะครับ
ครับครับ
ให้รถคันใหม่คันนี้นำพาแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยนะครับ
ครับผม
ใช้รถแล้วก็ให้เงินทองไหลมาเทมา
โอเคครับ
ขอให้รถคันนี้นำพาแต่โชคลาภแล้วก็ความมั่นคงมาสู่ครอบครัวของพี่นะครับ
ครับผม ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม